สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พามาอัปเดตบอนสีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็คือรัตนรุ่งเรืองนะครับ รัตนรุ่งเรืองต้นนี้ผมเคยอัปเดตไปหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่น้องยังเล็กๆนะครับ โดยที่ตอนเด็กๆนะครับ น้องออกโทนสีชมพูหวานๆนะครับ แต่ตอนนี้น้องอายุ สี่เดือนแล้วนะครับ ผมรับน้องมาได้อายุ สี่เดือนแล้วนะครับ ใบนี้ให้ชมเบื้องต้นไปก่อนก็คือใบล่าสุดนะครับ ใบล่าสุดที่เปิดออกมานี่คือมีความชมพูอมส้มนะครับ แล้วก็มีขอบเหลือง สีในกล้องอาจจะดูออกชมพูไปนิดนึง แต่สีตัวจริงน้องมีความอมส้มนะครับ ประกายเหลือง ประกายทองบริเวณหูตรงนี้นะครับ ออกสีทองทองเหลืองๆนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สีจริงจะสวยกว่าในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากแดดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้สีเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นใบก่อนหน้านี้ที่ว่าสวยแล้วนะครับ เจอใบใหม่ที่ล่าสุดอันนี้เข้าไปก็คือใบนี้นี่คืออาจจะด้อยลงนิดนึงนะครับ อาจจะสี drop ลงนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูมุมข้างบนนะครับ รัตนรุ่งเรืองก็เป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งที่ตอนเด็กๆนะครับ ช่วงสองเดือนแรกนะครับ มีอัตราการโตที่ค่อนข้างช้านะครับ ถือว่าได้โตช้ามากจนถึงลุ้นเลยครับว่าจะรอดไหมนะครับ ช่วงสองเดือนแรกนี่คือต้องประคบประหงมค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่น้องนะครับ เนี่ยครับ มีเปิดใบเขียวมาสองใบนะครับ ใบเขียวสองใบนี้ถือว่าเป็นใบที่ช่วยชีวิตรัตนรุ่งเรืองเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เขาเปิดใบเขียวต้นนี้มานะครับ หลังจากนั้นอัตราการโตก็คือโตไวขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ พอพ้นเดือนที่สามนะครับ ก็ดูมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยืดลำกิ่งก้านยืดขนาดขึ้นนะครับ และในที่สุดผมก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกระถางนะครับ ตอนนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับ แต่ก็เลี้ยงในตู้อบนะครับ เนื่องจากเขามีความด่างนะครับ ไม้ด่างต้องการอุณหภูมิที่คงที่แล้วก็ความชื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงจะสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อายุสี่เดือนก็เรามาลุ้นฟอร์มนะครับ หลังจากนี้ว่าเขาจะระเบิดฟอร์มได้แจ่มมากกว่านี้ไหมนะครับ เป็นอีกลูกรักอีกต้นนึงนะครับ ที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับ ฟอร์มของเขา ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนตั้งแต่หนึ่งเดือนแรก สองเดือนแรกนะครับ ยังไงก็ ลืมไม่ลงเลยครับ คือเปิดตู้ทีไรก็ต้องวิ่งเข้ามาดูรัตนรุ่งเรืองต้นนี้นะครับ ฟอร์มสวยมากๆนะครับ สวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ ตอนที่ ได้ได้น้องมาว่าสวยแล้วนะครับ พอมาเจอ ตอนช่วงอายุนี้นะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีความ หูประกายทอง สีเหลือง บอกไม่ถูกครับ คือมันมีความกลมกลืนระหว่างสีทอง สีเหลือง สีชมพู เม็ดสีแดงนะครับ ค่อนข้างลงตัวนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ เป็นต้นหนึ่งที่ผมอัปเดตใน Facebook ค่อนข้างบ่อยนะครับ ช่วงนี้ ก็ตัวจริงสวยครับ ตัวจริงสวยมากๆนะครับ ต้นนี้คือมีคนถาม ว่าขายไหม มีลูกหรือยัง อันที่หนึ่งก่อนนะครับ ยังไม่มีลูกนะครับ อายุสี่เดือนแล้ว แต่ว่ายังเพิ่งจะเริ่มโตเต็มที่ เพิ่งจะเริ่มโตจริงๆจังๆได้ไม่นานนะครับ ต้นก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็ ถามว่าขายไหม ผมตัดใจขายไม่ได้จริงๆครับ นอกจากว่าเขาจะมีหน่อ หรือเมื่อครบอายุผม ทำการผ่าแล้วมีลูกนะครับ ผมถึงจะยอมขายนะครับ ต้นนี้คือรักมากนะครับ แล้วก็สีสันสวยงามนะครับ ถูกใจมากๆนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเค เป็นความสุขของการเลี้ยงบอนสีจริงๆนะครับ แล้วก็ เลี้ยงด้วยความรักนะครับ เราให้ความรักเขาเต็มที่ แล้วเขาก็ตอบแทนเรามาค่อนข้าง เอ่อ ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่า ให้ ความรักมากเท่าไหร่ น้องก็ยิ่งสวยเท่านั้น อันนี้คือ มันแสดงออก มาจากต้นไม้นะครับ แล้วเราก็เห็นนะครับ แล้วเราก็รู้สึกนะครับ มันคือความสุขของคนเลี้ยงบอนสีเนาะ เห็นไม้ที่ตัวเองเลี้ยงสวยๆ แล้วก็ มีโอกาสได้มาแชร์ให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ ครับผม ผมเอาออกมาจากตู้สักพักแล้ว เดี๋ยวผมกลัวน้องจะ ใบมีปัญหานะครับ ตอนนี้แดดยังแรงอยู่เนาะ ก็เอาเป็นว่าอัปเดตให้ดู แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ รัตนรุ่งเรือง เดี๋ยวถ้าเจอฟอร์มสวยๆ ใบใหม่ๆ ยังไงผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คงได้มาอัปเดตอีกหลายคลิปแน่ๆครับ รัตนรุ่งเรืองต้นนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ